สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำสำหรับท่านที่อยากจะซื้ออุปกรณ์เข้าบ้านสำหรับ ซื้อของเล่นของตกแต่งบ้านนะครับ มาดูว่าเรามีอะไรบ้างนะครับ ก็ไล่ไปตั้งแต่โต๊ะฟุตบอลนะครับโต๊ะฟุตบอลหรือว่าเราเรียกว่าโต๊ะโกเรามีทั้งหมดทั้ง indoor แล้วก็ทั้ง outdoor นะครับ ฝั่งนี้ก็มี ด้านนี้นะครับ ถัดมาที่เรามีก็จะเป็น โต๊ะปิงปองนะครับ ดูด้านนี้ได้ นะครับโต๊ะปิงปองเรามี มีทั้ง indoor และ outdoor เช่นเดียวกันมีหลายแบบให้เลือกเลยครับ ดูได้ฝั่งนู้นได้เลยฮะ อันนี้แล้วแต่สำหรับถ้าเกิดน้องๆชอบเป็นแบบสีสัน สวยงามมีให้นะครับโต๊ะปิงปองทุกตัวเรานำเข้าจากฝรั่งเศส ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับยี่ห้อคอนเนโลนะครับการันตีตัวท็อปด้านบนนี่สิบปีนะครับ ถัดมาก็จะเป็นโต๊ะพูลมีค่อนข้างเยอะ ตัวนี้เป็นแอร์ฮอกกี้สำหรับ เด็กๆตัวเล็กนะครับผม สำหรับตัวนี้ก็เป็นโต๊ะหยอดเหรียญนะครับเป็นโต๊ะหยอดเหรียญยี่ห้อแวลลี่ถ้าเกิดเรา เจอโต๊ะแวลลี่ตามบาร์ตามผับต่างๆนะครับเล่นได้เลยไม่ต้องกลัวแหกไม่ต้องกลัวผ้าสักหลาดขาดเราดูแลให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ครับผม เป็น แอร์ฮอกกี้ ตัวค่อนข้างใหญ่สำหรับเล่นสี่คนนะครับผม มาดูตัวนี้ ตัวนี้เราเรียกโต๊ะคารมเป็นโต๊ะที่ไม่มีรูจะสังเกตว่าไม่ไม่มีรูเลยนะครับก็วิธีการเล่นเดี๋ยวผมอธิบายในคลิปถัดไปนะครับที่เหลือก็จะเป็นโต๊ะพูล รุ่นต่างๆแบบต่างๆมีให้เลือกค่อนข้างเยอะนะครับก็ลองดูได้ว่าชอบแบบไหนสไตล์ไหนที่เหมาะกับบ้านของท่านไม่ว่าจะเป็น modern หรือว่าเป็น traditional เป็นรุ่นคลาสสิกอะไรต่างๆดูได้หรือจะเป็นโต๊ะที่มีสองฟังก์ชันให้เลือกเป็นโต๊ะทานอาหารได้เป็นแบบนี้ นะครับดูที่ตัวนี้ก็ได้ อันนี้เป็นโต๊ะพูล ทานอาหารได้นะครับแล้วก็ ดีไซน์ค่อนข้างที่จะทันสมัยสวยงามนะครับเดี๋ยวเชิญดูด้านนี้เรื่อยๆนะครับ โชว์รูมเปิดทุกๆวันนะครับตั้งแต่ สิบโมงถึงหนึ่งทุ่มนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดท่านใดที่สนใจยังไงก็ติดต่อเข้ามาแล้วก็เข้ามาเยี่ยมชมที่โชว์รูมได้ครับ
Thailand Pool Tables dot com. Yeah.